ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นของมหาเทพสุริยันจันลิงใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูกันมานานมากๆแล้วไม่กดให้กันเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยก็คือในส่วนของไอเทมของลิงใน patch นี้นะครับใน patch ปัจจุบันนะว่าลิงเนี่ยออกเซตแบบไหนนะครับแล้วทำยังไงให้มันเก่งในช่วงต้นเกมกลางเกม late game แบบค่อนข้างจะสมดุลอ่ะมาครับวันนี้เนี่ยผมจะอธิบายแนะนำสายง่ายๆเลยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับให้ออก Hunter Knife มาก่อนนะครับเพื่อตี creep แรงหลังจากนั้นครับผมให้ขึ้นมาเป็น Glove ครับผมก็คือถุงมือคริ1ชิ้นนะครับจะทำให้อัตราการติดคริของลิงเนี่ยมากขึ้นแล้วทำให้ลิงเนี่ยเวลาตีเนี่ยมันมีโอกาสติดคริมากขึ้นแล้วมันแรงขึ้นเพราะว่าลิงอ่ะมัน damage แรงจากการครินะครับมันไม่ได้แรงจากไอเทมที่แบบเพิ่ม damage นะครับเพราะงั้นตอนต้นเกมเนี่ยออกอันนี้เสร็จปุ๊บขึ้นเป็นถุงมือคริเลยแล้วหลังจากนั้นถ้าอยากเดินเกมนะครับให้ออกเป็นรองเท้าครับผมจะได้เดินเกมได้ไอเทม3ชิ้นเนี่ยคือไอเทมตอนต้นเกมนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกเป็น glove อีกอันนึงก็ได้ครับเพิ่มให้ติดคริได้บ่อยขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็อยู่ที่ดวงละสำหรับผมผมออกแค่ถุงมือ2ชิ้นนะครับใน patch นี้นะออกแค่ถุงมือ2ชิ้นครับจะทำให้เพิ่มคริมา 24% นะครับแล้วผมก็จะมาออกไปในส่วนของ Mr. Stubby นะครับทำให้เราฟาร์ม creep ได้ EXP ที่มากขึ้นแล้วสามารถกด punish ใส่หัวคนได้นะครับก็จะเป็นการ slow อีกฝ่ายหนึ่งหลังจากนั้นครับผมจะออกเป็นรองเท้าตีเร็วครับแล้วก็ไปขึ้นเป็นในส่วนของดาบคริเลยนะครับพอขึ้นดาบคริปุ๊บเนี่ยถุงมือ2ชิ้นมันจะหายไปครับผมมันจะเป็นเซตแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกเป็น Slick Sting เลยครับเร่งความเร็วในการโจมตีและอัตราการครินะครับเราจะได้ไอเทมที่ทำให้เราเพิ่มอัตราการคริมา2ชิ้นเนี่ย 50% นะครับแล้วก็บวกกับพลังแฝงของเราอีกก็จะแบบบวกขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ว่าจำไม่ได้แล้วแต่บวกมาเยอะพอสมควรนะครับถ้าเล่นตามเซตนี้นะครับตามเซตพลังแฝงรูนที่ผมเซตมาเนี่ยอัตราคริจะอยู่ที่ประมาณ 77% นะครับเซตนี้ก็จะเป็นสายที่แบบเร่ง damage ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาออกเป็นในส่วนของไอเทมที่ช่วยให้เรา damage แรงขึ้นแล้วก็มีลด cooldown อย่าง Soul Reaver กันนะครับหลังจากออก4ชิ้นนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปบางอย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยลิงมันไม่ขาดครับเพราะดาบ Soul Reaver เนี่ยมันดูดเลือดได้แต่ตอนนี้มันดูดเลือดไม่ได้สำหรับผมนะผมแก้ขัดโดยการออก The Beast ในชิ้นที่5ครับผม The Beast เนี่ยบวก damage ให้เราค่อนข้างที่จะเยอะ100แล้วก็บวกดูดเลือด 25% ด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่มองว่าเฮ้ย The Beast มันไม่คุ้มว่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะกิฟมันไม่ใช่อะพี่เจผมไม่อยากได้ดูดเลือด ก็ออกเป็นบัตรขับชิ้นเล็กมาก่อนผมขออย่างน้อย 1 อันนะครับจะได้มีดูดเลือดจะได้แบบไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับหลังจากนั้นครับออกเป็น Broken Spear ถ้าอีกทีมนึงบางมากๆแต่ถ้าอีกทีมนึงมีแท้งเยอะเนี่ยก็ออกเป็นมุรามาสะนะครับแล้วค่อยขายอันนี้ไปออกเป็นดาบแดงก็ได้นะครับเร่ง damage หรือว่าเกาะเกิดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เลยแต่ว่าในเกมนี้เนี่ย ผมเซตเป็นเซตนี้นะครับทำให้แบบเล่นได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกมแล้วก็ในตอน late game แบบ late มากๆจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะขายรองเท้าไปออกเป็นในส่วนของเกาะเกิดนะครับหรือว่าขายรองเท้าไปออกเป็นดาบแดงก็ได้หรือว่าขายดาบฟาร์มดาบดูดเลือดไปซื้อเป็นดาบแดงเร่ง damage ก็ได้นะครับประมาณนี้คีของเราเนี่ยก็จะถึงประมาณ 6,000 นะครับซึ่งถ้าเราอยากได้คีเยอะกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถเร่งได้นะผมมองว่าเราสามารถเร่งได้ประมาณคีประมาณ 7,000 น่าจะประมาณ max ของลิงแล้วนะครับโดยการที่อันนี้ผมพูดนอกเรื่องนะอันนี้ถ้าเราอยากได้คีมากกว่าเดิมเนี่ยเราขาย Slick Sting ไปออกเป็นในส่วนของแบบไอเนี่ยนะครับโอมิอาร์มขายโอมิอาร์มแล้วออกแบบเนี้ยมันจะแรงมากๆแต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยลิงมันแรงกับการคีนะครับเพราะงั้นใส่คีแบบปกติดีแล้วนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมนะครับผมไม่อยากเว่นเวอร์ไปไกลนะครับต่อมามาดูในส่วนของ rune กันบ้างนะครับว่า rune ใช้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับลิงผมแนะนำเป็นเซตเดียวเลยละกันนะครับผมจะแนะนำเป็น Rampage Spirit Dragon Claw นะครับหลายคนคงงงว่าเฮ้ยพี่ในเมื่อพี่บอกมันขาดดูดเลือดทำไมพี่ไม่ใส่ดูดเลือดมาสัก3เม็ดคือลิงมันเป็นตัวละคร assassin ที่เหมาะกับการวิ่งเข้าไปล้วงแบบมากๆครับเพราะงั้นผมไม่อยากจะเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ไปสักเปอร์เซ็นต์เลยผมก็เลยใส่สปิริต หรือไม่ก็ Assassinate นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแต่แนะนำว่าเป็นสปิริตแล้วกันจะได้ตีเร็วขึ้นนะครับ patch ใหม่เนี่ยปรับมาทำให้ลิงเนี่ยใช้กดสกิลปุ๊บตี passive เร็วขึ้นด้วยนะครับก็เหมาะกับสปิริตมากๆเลยก็เลยเป็น Rampage Spirit Dragon Claw นั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของพลังแฝงครับผมพลังแฝงเนี่ยผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ Devil Awakening นะครับ อ่ะอันนี้ครับผม Devil Awakening หลังจากลิงใช้สกิลไปแล้วกระโดดตี passive เนี่ยมันจะนับว่าเป็นการพุ่ง ซึ่งมันจะส่งเสริมกับ Shadow Blade นะครับทำให้คุ้มมากๆถ้าใช้ Shadow Blade ของลิงนะครับมันจะได้ damage เยอะเนาะ Shadow Blade Deadly Claw เร่ง damage Devil Awakening สกิล1สกิล2 ulti สกิล1สกิล2รีใช้ได้อีกทีนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเร่ง damage แล้วก็ถ้าออกของคิ2ชิ้นขึ้นไปแนะนำเป็น Blessing หรือว่าอันนี้เลยนะครับจะเพิ่มอัตราการคิที่มากขึ้นให้กับตัวละครของลิงทำให้มีโอกาสติดคิได้บ่อยขึ้น แต่ถ้าอยากเล่นแบบแรงๆไปเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีนะครับในส่วนของ Holy Verdict หรือว่า Veda นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับด้วยการเจาะเกราะมากขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการเดินเกมการ combo การเข้า fight เนี่ยเดี๋ยวผมไปแนะนำอีกทีในเกมนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม และก็การทำ combo ของเทพเจ้าสุริยันจันลิง หรือว่าไอลิงใน patch ปัจจุบันนี่แหละครับ อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนสาเหตุที่ผมกลับมาทำคลิปลิงอีกครั้งเนี่ยเพราะว่าล่าสุดที่ปรับ patch ใหม่มาเนี่ยครับลิงเนี่ยโดน nerf ความแรงของการ cri ลงไปใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันปรับมาเนี่ยแต่มันไม่ได้บอกก็คือแอนิเมชันของลิงนะครับแอนิเมชันการพุ่งเข้าไปตีอุต้าวาฮูของมันเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ passive ของลิงเนี่ยคือการที่ลิงใช้สกิลอะไรก็ตามเนี่ยการโจมตีหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่มี damage แรงขึ้น และเป็นการกระโดดไปตะปบไปตีเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ย damage ลดลงแต่ความพลิ้วมากขึ้น มันก็ทำให้ลิงเนี่ยเหมาะกับการเอาไปล้วงตัวละคร carry mage assassin นะครับแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครของน้องอ้อยหรือว่า ROE เนี่ยมันมาแรงมากนะครับลิงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอาไปแก้ทาง ROE ได้แบบแก้ทางได้ดีมากๆอ่ะมาดูวิธีการฟาร์มมันก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราอัพสกิล2มานำอย่างที่รู้กันเนาะสกิล2เนี่ยมันจะมี cooldown ที่เขาเรียกว่าเร็วกว่าสกิล1นะครับสกิล2เป็นการกระโดดไปข้างหน้า ซึ่งการกระโดดไปของสกิล2เนี่ยจะช่วยเพิ่มความถึกให้กับลิงด้วยนะครับเราจะเห็นเวลาลิงกระโดดเนี่ยมันจะมี stat สกิลนะครับเวลากระโดดไหมมันจะมีเสียงสีเหลืองๆนะครับอันนั้นน่ะคือเพิ่มความถึกให้นิดนึงนะครับสกิล1คือการหายตัวครับผม ulti คือการกระทืบพื้นแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติด stun แล้วเราเนี่ยสามารถหายตัวได้หลังจากนั้น เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะทำ combo ของลิงเนี่ยจริงๆง่ายมากเลยนะครับเราจะใช้สกิล1วิ่งออกจากพุ่มครับผมสกิล1วิ่งออกจากพุ่มกดสกิล1แล้ววิ่งออกจากพุ่มมันจะไม่เห็นเรา แบบนี้นะครับสกิล1ออกจากพุ่มกระโดดสกิล2เปิด ulti นะครับสกิล1สกิล2ตี1ทีปุ๊บเปิด ulti ตี1ทีแล้วก็ถอยนะครับอันนี้คือ combo สำหรับการเอาไปล้วงพวก mage หรือ carry นะครับแต่การฆ่าแท้งหรือล้วงแท้งเนี่ยอาจจะใช้สกิล2อยู่กับที่ก่อนพอวิ่งเข้ามาในพุ่มเนี่ยเราก็ตี1ทีสกิล1ตี1ทีเปิด ulti ตี1ทีพอ ulti เสร็จปุ๊บเนี่ย Devil Awakening ของเราจะทำงานถูกไหมครับพอ Devil Awakening ทำงานเนี่ยจะทำให้สกิล cooldown ของสกิล1สกิล2เนี่ยกลับมาใช้ได้ดีครั้งหนึ่งนะครับก็สกิล2ตี1ทีสกิล1ตี1ทีตาม step ไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตเห็นไหมว่าลิงเนี่ยมันจะเป็น combo ที่ง่ายนะครับเข้าใจง่ายก็คือสกิล2ครั้งสกิล1ก่อนก็ได้สกิล1ตี1ทีสกิล2ตี1ทีแล้วก็ ulti stun แล้วก็ตี1ทีอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็น combo แบบนั้น ซึ่งความเก่งของลิงเนี่ยอยู่ที่ cri นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็อาศัยการใช้ดวงนิดนึงกับการเล่นลิงนะครับเพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เน้นดวง ถ้าตีติด cri เราก็เก่งมาก ถ้าตีไม่ติด cri เราก็เป็นควายเราก็เป็นคนโง่คนหนึ่งนะครับเพราะงั้นก็ถ้าใครอยากเล่นลิงก็ไปไหว้พระไหว้เจ้านะครับหรือว่าคิดว่าตัวเองดวงดีก็เล่นซะหรือว่าจะเล่นลิงตามสายที่ผมเคยแนะนำไปก็ได้นะครับว่าจะเป็นสาย cri 100ก็ไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งดวงนะครับตียังไงก็ cri แต่ว่า cri มันจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 4,000 นะครับแต่ก็ยังดีกว่าแบบไม่ติด cri ดีกว่าลุ้นดวงนะสำหรับใครอยากเล่นแบบ cri 100%ก็ดูคลิปที่ผมได้ทำแนะนำได้เลยเนาะ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ สำหรับการเล่นลิงจะสังเกตว่าไอเทมที่ผมออกมาเนี่ยผมจะออกเป็นดาบถุงมือคิ2ชิ้นนะครับเร่งอัตราการติดคีเห็นไหมเวลาผมตีนะครับผมจะใช้แบบเน้นใช้ skill 1หรือใช้ skill 2ให้มันเสร็จไปก่อนแล้วค่อยใช้ ulti แต่จังหวะเมื่อกี้ที่หลายคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมพี่เจใช้ ulti ก่อนคือผมกด skill 2ไม่ติดครับ <laughs> จริงๆถ้าเป็นตามหลักการเป็นตามทุกอย่างเนี่ยควรใช้ skill 1 skill 2ให้หมดก่อนแล้วค่อยใช้ ulti นะครับมันจะได้คุ้มกับ Devil Awakening มากที่สุดนะครับแล้วก็มันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละการตีคนอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมดวงดีไงผมตีแบบติดคีทุกดอกยังไงฟอเรนติโน่ก็ตายนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งกับพวกเนี้ยนะครับพวกฟอเรนติโน่นะครับพวกแบบฮายาเตะพวกอะไรแบบที่ เขาเรียกว่าพวกที่ปกป้องตัวเองไม่ค่อยได้อะ stun ไม่ค่อยมีอะพวกเนี้ยจะแพ้ลิงครับผมเพราะงั้นเนี่ยเวลาหยิบลิงมาเนี่ยตัว ROE ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับเพราะตัวของอ้อยหรือว่า ROE เนี่ยมันเก่งเวลาตีสดตีสดยืนตีกันสู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ลิงเนี่ยมันเก่งกว่านั้นครับคือมันหายตัวพอ ROE วิ่งมาหรือว่าเขาพลาดเนี่ยเราก็ตบตบแล้วก็ตันแล้วก็ตบมันก็ตายแล้วครับคือตัวแบบอีอ้อยเนี่ยหรือว่าน้อง ROE เนี่ยมันจะบางครับผมแล้วตัวเราเนี่ยก็บางเหมือนกับมันแหละแต่ว่า ข้อดีที่เราดีกว่ามันคือเราเร่ง damage แบบมันไม่รู้ตัวแต่เวลา ROE จะเข้าเนี่ยคือทุกคนรู้หมดครับว่ามันจะเข้าใช่ไหมมันห้อยโหหิ้วหิ้วมาเนี่ยบินมาจากกำแพงอะไรเงี้ยคือทุกคนเห็นหมดแต่เวลาลิงเข้าเนี่ยมันจะไม่มีใครเห็นครับว่าลิงอยู่ตรงไหนข้อดีของลิงเลยคือแบบ damage แรงครับผมถ้าดวงดีเนี่ยแรงตั้งแต่ต้นเกมเลยแบบผมเนี่ยตานี้ผมดวงดีนะครับผมก็จะ damage แรงตั้งแต่ต้นเกมเลยคือจะน่ากลัวมากวิ่งไปไหนก็มีแต่คนวิ่งหนีอะไรเงี้ยนะครับเวลาดักพุ่มเนี่ยก็พยายามเล่นแบบนี้นะครับค่อยๆเดินค่อยๆดักครับไปตามพุ่มต่างๆเวลาจะย้ายพุ่มเนี่ยนะครับถ้าจะบวกนะเวลาจะย้ายพุ่มให้กด skill 1ครับเนี่ยแบบนี้แล้วกระโดด skill 2เวลากระโดดกด skill 1หายตัวกระโดด skill 2เนี่ยมันจะไม่เผยตัวนะครับเพราะงั้นก็สามารถที่จะหลบได้แบบง่ายๆเลยเนาะ เห็นปะ skill 1 skill 2ตี เรียบร้อยครับผม จบแล้วตายแล้วนะครับก็ดวงครับดวงส่วนหนึ่งถ้าไม่มีดวงก็อาจจะตีเขาไม่ตายนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราใช้ skill 1 skill 2เปิด ulti เนี่ย cooldown ของ skill 1 skill 2มันจะรีกลับมาเร็วทำให้เราใช้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งการจะ solo queue ฟลอเรนติโนเนี่ยถ้าแบบเราไม่ดวงกุดแบบดวงกุดเชี่ยๆนะยังไงก็มีโอกาสที่จะฆ่าเขาได้ก่อนที่เขาจะรู้ตัวนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆอ่ะเนี่ยเวลาเราเดินเข้า fight นะเดินโง่ๆง่อยๆอย่างเราไปเนี่ย เดินไปปุ๊บอาจจะกด skill 2นะครับกด skill 2เตรียมตบครับเตรียมตบตบปุ๊บอ่ะเปิด ulti แล้วก็ตบแค่นี้นะครับแค่นี้เลยครับคือแบบง่ายเก็บง่ายๆข้อดีก็อย่างที่บอกไปว่า damage ล้นนะครับเก่งต้นเกมกลางเกมแต่ว่าข้อเสียเลยคือถ้าโดนกดดันเนี่ยลิงเป็นตัวละครที่ใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าไม่มีดวงแล้วก็ไม่มีของโดนกดดันป่าเนี่ยจะเล่นยากมากๆนะครับเพราะงั้นก็แนะนำว่าเล่นลิงเนี่ยเล่นกับทีมที่แบบพอที่จะเล่นเป็นนิดนึงนะครับหรือว่าจะไปกดกับทีม5ก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับลิงเป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะครับสำหรับคนที่แบบ เล่น ROV โอ้โหกูกด rank มา 10-20 ตาต่อวันอะไรเงี้ยการเอาลิงไปฟาร์มป่าสักหนึ่งเกมเนี่ยก็อาจจะทำให้เราหายเครียดขึ้นได้นะสำหรับผมนะก็เป็นการเล่นคลายเครียดเหมือนกันนะครับเนี่ยหายตัวปุ๊บตบเรียบร้อยหายนะครับมันเป็นตัวละครที่แบบเข้า fight โดยที่ mage เขาไม่ค่อยรู้ตัวว่าเราจะเข้าอะนะครับมันเป็นตัวเก่งมากๆตัวหนึ่งแบบเนี้ยเห็นปะคือเวลาเราตีเนี่ยถ้าเมื่อกี้ผมดวงดีผมตีติดคินะครับตัวละครของ ROE เนี่ยตายชัวร์แต่ว่าพอผมไม่มีดวงปุ๊บตีไม่ติดคิมันก็ไม่ตายมันก็หนีรอดไปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียใหญ่ๆของลิงเลยเนาะ ว่าแบบเราจะมีดวงพอที่จะฆ่าเขาหรือเปล่านะครับถ้าเราไม่มีดวงเลยก็แบบ ยากอะในการเล่นลิงอะนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงเวลาไปยืนจะไปฆ่าเขาเนี่ยพยายามยืนอยู่ตรงนี้ที่ผมยืนเนี่ยนะครับเราจะไปแอบซุ่มเนี่ยหายตัวปุ๊บเนี่ยตีตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วก็ถอยถ้าไม่มีดวงก็คงตีเขาไม่ตายนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มไปก่อนให้มีของคินะครับของคิประมาณเท่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตีคิประมาณ 77% นะครับจากที่เล่นมาถ้าจำไม่ผิดก็ 77% แต่ถ้าอยากให้แรงกว่านี้นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็คือออก Ifrit Core มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเราก็จะตีเป็นคิ 100% นะครับก็จะมีโอกาสทำให้เขาเนี่ยได้แบบตีคิ100 เปอร์ก็ damage จะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าอัตราการคิก็จะ 100% นะครับก็จะแบบ damage ประมาณเนี้ย 3,000 3,000 3,000 อยู่เนี่ยนะครับถ้าออก Broken Spear อันหนึ่งก็จะเป็นประมาณ 4,000 ก็สำหรับใครที่แบบไม่อยากลุ้นดวงแล้วนะครับอยากจะให้ตีติดคี 100% ไปเลยแรง 100% ไปเลยก็เป็นสายนี้ก็ได้นะครับเห็นปะตัวใหม่เข้ามาปุ๊บผมอยู่ในพุ่มมันไม่รู้ว่าผมอยู่กระโดดเข้ามาปุ๊บผมตบปั๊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 บมันหายเราก็จบเราก็ฟาร์มต่อได้เลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวตัวใหม่เลยครับเพราะตัวใหม่เนี่ย stun มันแค่ 0.5 วินะครับซึ่ง 0.5 วิเนี่ยเป็น stun ที่น้อยมากๆนะครับต่อให้ไม่ออกรองเท้ากัน CC เนี่ยเราก็ไม่ยืนเด๋อนานแน่นอนนะครับเพราะงั้นการที่เจอตัวใหม่ลิงแก้ทางได้ดีมากๆผมบอกเลย เรียบร้อยนะครับเป็นตัวละครเล่นง่ายแบบถ้าเราล้วงเป็นอ่ะถ้าเรารู้หลักการการเล่นของลิงอ่ะมาเล่นง่ายครับแต่ว่าการแก้ทางลิงนะอันนี้บอกไว้สำหรับคนที่อาจจะเจอลิงแล้วแบบไม่รู้เฮ้ยแก้ทางไงดีนะครับเราสามารถแก้ทางลิงได้โดยการยืนอยู่กับเพื่อนเยอะๆนะครับยืนอยู่กับแท้งอะไรเงี้ยนะครับลิงเนี่ยถ้าไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะผมจะไม่เข้านะครับเพราะเข้าไปก็เหมือนเข้าไปโยนเกมนะครับเข้าไปก็เหมือนเข้าไปตายฟรีอ่ะเพราะงั้นเวลาเล่นผมจะรอจังหวะแบบให้มันยืนอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยนะครับมันจะฆ่าค่อนข้างที่จะง่ายกว่า จังหวะนี้เห็นไหมเวลาอยู่ในพุ่มเราพยายามใช้ skill 2กระโดดใส่พุ่มไปเรื่อยๆนะครับกระโดดใส่พุ่มไปเรื่อยๆจะทำให้ passive เราเด้งแล้วเวลาเขาวิ่งมาเนี่ยเราได้ตีเขาโดนแต่ว่าเมื่อกี้ผมพลาดนะครับผมพลาดเองผมกระโดดหลุดพุ่มไปนิดนึงเดินหลุดพุ่มไปนิดนึงก็เลยเขาก็เลยรู้ตัวนะครับไม่งั้นเขาก็ไม่น่าจะรู้ตัวเราก็น่าจะดักฆ่าเขาได้แบบง่ายๆเนาะ พอไม่มีอะไรทำเราก็กลับมาฟาร์มเนาะ สำหรับตอนนี้ที่ผมออกเป็นดาบดูดเลือดนะครับเพราะว่า ผมมองว่าตัวของลิงเนี่ยมันไม่มีดูดเลือดเลยแล้วการเข้าไปในวง fight เนี่ยการตีติดคีทีละ 3,000 2,000 3,000 2,000 หรือว่า 4,000 ในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ได้ดูดเลือดเลยมันไม่ค่อยคุ้มผมก็เลยออก The Beast มานะครับทำให้เราตีไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถดูดเลือดสวนคืนมาได้ถ้าอีกทีมไม่ตัดเลือดนะเนี่ยตบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้จริงๆผมว่าผมน่าจะฆ่าเขาได้นะแต่ว่าผมไม่มั่นใจในครินะครับคือผมมีโอกาสที่จะฆ่าเขาได้อีกตัวหนึ่งน่าจะฆ่าซาต้าได้แต่ก็น่าจะโดนฟอร์เรนฆ่านะก็เลยแบบถอยกลับมานะครับเล่นแบบคนติ๋มนะเล่นอย่างคนขลาดฮะ <coughs> เนี่ยเราก็ดักรอครับถ้าเขาวิ่งแบบพลาดโง่ๆใช้คำว่าวิ่งโง่ๆมานะ เราก็จะ skill 1ไปแล้วกระโดด skill 2ตบเขา1ทีเปิด ulti ปุ๊บตบแล้วก็วิ่งกลับเขาก็ตายแล้วนะครับแต่ว่าคือเขารู้ไง <laughs> เขาก็รู้ทันเพราะนี้ก็มาแบกลูกเพจ rank con แล้วนะบางทีมันก็อาจจะมีแบบรู้ทันอะไรกันบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมองว่าลิงก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ต่อให้คุณคำนวณ damage เก่งแค่ไหนอะคุณก็ไม่สามารถคำนวณ damage ลิงได้เว้ยจริงๆอันนี้จากใจผมเลยผมเป็นคนที่แบบคำนวณ damage ได้ผมมองว่าเกือบทุกตัวเลยที่ผมคำนวณว่าเฮ้ย damage มันเท่านี้เราไม่ตายนะ damage มันเท่านี้เราไม่ตายแต่คือลิงคือแบบกูไม่สามารถคำนวณได้จริงๆว่ะคือแบบตีมาทีนึงบางทีแม่งโดน1,000ไม่ติดคิถูกป่ะแต่บางทีถ้ามันดันทะลึ่งตีติดคิอะ 3,000 4,000 ผมก็โดนมาแล้วคือแบบมันคำนวณ damage ไม่ได้ครับแล้วผมอยู่ในความกลัวคือผมเวลาเจอลิงผมจะอยู่ในความหวาดกลัวว่าแบบเชี่ยกูจะตายปะเนี่ย <laughs> นี่กูจะตายปะเนี่ยมึงมาแบบมึงจะตบกูกี่ทีตายเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้คนที่คำนวณ damage ไปในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหวาดผวานิดนึงกับการโดนลิงตบติดครินะครับช่วงต้นเกมกลางเกมก็เหมือนกันเนี่ยแบบเนี้ยคือการโดนลิงตบเนี่ยคือเราไม่สามารถจะคำนวณได้เลยว่าเฮ้ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราไปสู้กับลิงเราสู้ได้เว้ยเพราะลิงมันไม่น่าจะตีติดคริบ่อยหรอกถูกไหมเราน่าสู้ได้แต่แบบในบางทีที่แบบมึงซวยจริงๆอะนะครับโดนลิงอัตราการคี 15% ตีติดคี3ดอก4ดอกเนี่ยคุณก็ตายอยู่ดีนะครับผมก็เคยเจอมาหลายรอบแล้วแบบลิงแม่งไม่ออกอะไรเลยออกดาบฟาร์มตบผม4ทีแม่งติดคีทุกทีเลยเงี้ยตายคาตีนเลยมันก็มีเพราะงั้นก็เป็นตัวที่ใช้ดวงนะครับใครที่คิดว่าตัวเองเล่นเกม ROV แบบ เล่นเพื่อความสนุกด้วยนะครับเล่นเพื่อได้ดาวด้วยผมมองว่าลิงก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะมันก็ไม่ใช่ตัวละครกากกระจอกอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นตัวละครที่ถ้ารู้จังหวะก็เก่งแหละ แต่อาจจะไม่เก่งเท่าตัวละครที่มันแบบชัวร์ 100% อะไรขนาดนั้นไม่ใช่แบบตัวละครแบบสลิมแบบเนี้ยนะครับที่แบบชัวร์ 100% เลยว่าแบบเฮ้ยตีไปตอน late game เนี่ย damage ประมาณนี้นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะหรือว่าตัวละครของน้องอ้อยนะครับที่แบบเรารู้ damage แล้วเราสามารถจ่ายได้ไอ้นี่มันจะเป็น damage แบบ <laughs> คือดวงมาตอนไหนก็เก่งเมื่อนั้นนะครับดวงไม่มาตอนไหนก็กากประมาณนั้น ตบไปฮะตบไปฮะตบไปฮะประมาณนี้ แล้วก็ลิงข้อดีที่อย่างที่ผมบอกแหละเนาะมันสามารถล้วงพวก carry assassin หรือว่าพวก mage ได้ดีมากๆนะครับแบบสลิมแบบเนี้ยต่อให้เก่งให้ตายยังไงเนี่ยเจอลิงแม่งทุบแป๊บเดียวก็ร่วงครับผมเช่นเดียวกันกับแบบ เจอแพนด้านาคอสอะไรเงี้ยเก่งให้ตายไงแบบเดินผ่านพุ่มลิงออกมาถบปั๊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 บทุบปั๊บตายนะมันก็เป็นตัวละครล้วงตัวบางที่เก่งมากๆตัวหนึ่งในสายตาผมนะครับก็แนะนำนะว่าให้ลองเอาไปเล่นดูสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับอาจจะเล่นลิงสายดูดเลือดแบบที่ผมเล่นก็ได้นะครับมันจะได้ sustain ดีนะครับยืนดูดเลือดได้ดีแล้วก็เข้า fight ออก fight ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าตอน late game เราไม่เห็นค่าของดาบดูดเลือดก็สามารถจะขายดาบดูดเลือดได้นะครับเอาไปออกเป็นเฟรทูเลยพวกเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ หรือว่า late game มองว่าเฮ้ยเราแบบ เราอาจจะยังไม่ตีเราอาจจะโดน stun ก่อนก็ออกมาเป็นรองเท้ากัน CC ได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะรอดจากดงตีนได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเนี่ย พยายามเวลาจะเข้าวง fight ครับพยายามที่จะหายตัวกด skill 2กระโดดเข้าไปแล้วก็กระโดดตบด้วย ulti อะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่า จังหวะเมื่อกี้ผมเข้าพลาดด้วยนะครับอะไรที่ผมพลาดผมก็จะบอกนะว่าผมพลาดนะ เนี่ยเวลาเข้า fight พยายาม skill 1หายตัวเข้าไปไม่ให้เขาเห็นนะครับพอเขาไม่เห็นเราเนี่ยเราก็จะเข้าไปแล้วก็ฆ่าเขาแบบสบายใจนะครับ มันก็โดนเราฆ่าแบบมันไม่รู้ตัวว่าเราอยู่หายตัวไปปุ๊บอยู่ๆโผล่มาปุ๊บตบปั๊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 บเขาจะตายนะครับประมาณนี้กับการเล่นลิงจริงๆก็ไม่มีอะไรละนะครับกับการหลักสูตรการเล่นการเดินเกมอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็ใครอยากดูตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ขอเออโรมาผมขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะตัวละครของมันเนี่ยเรียกได้ว่าไร้ประโยชน์แบบ ขั้นสุดเลยก็ว่าได้นะสำหรับเอโรนะคือผมไม่สามารถจะทำให้มันเก่งได้แต่ผมแนะนำได้ว่าเอโรเล่นเป็นแนวแบบ damage กึ่งแท้งจะดีนะครับเราอย่าไปเล่นเอโรแบบสาย damage ล้วนเลยนะครับเพราะมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์ อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่า บางทีอ่ะการที่เราตีแล้วแบบเราตีต้องตีให้ติดคีก่อนถึงจะกัน CC 35% การที่เราไม่มีรองเท้ากัน CC โดนสลิม stun ก็สภาพเหมือนเมื่อกี้ครับ ตายเป็นผักเป็นปลาเลยนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะออกรองเท้ากัน CC หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่เลือกที่จะออกกัน CC ผมออกก่อเกิดเลยนะครับออกมาสู้ออกมาสบีสบีตอน late game ไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมน่าจะไปหาหมอตรวจกล่องเสียงอีกรอบนึงนะครับก็คิดว่ากล่องเสียงมันหายแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่อยากใช้เสียงเยอะเดี๋ยวแบบไปตรวจแล้วหมอบอกคอแดงหมอให้กินยาเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลาอีกเนาะก็เลยแบบ คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่า แก่นของมันอะผมได้อธิบายไปหมดแล้ว ทั้งการ combo การเข้า fight การเดินเกมอะไรพวกนี้นะครับ ได้อธิบายไปหมดแล้ว ก็ที่สำคัญนะครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็อย่างที่เห็นเนาะคลิปตอนนี้ประมาณ 5,600 นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เกือบจะสูงสุดของลิงแล้วแหละนะครับ เกือบจะสูงสุดของลิงละ จริงๆสามารถที่จะเร่ง damage ให้ได้เยอะกว่านี้นิดนึงโดยการขาย Slick Sting ทิ้ง แล้วก็ไปออกเป็นอย่างอื่น คี 6,000 นะครับ แล้วก็ไปออกเป็นอย่างอื่น แต่ส่วนตัวผมมองว่า มันก็ใช้คำว่าอะไรเดียว มันก็ไม่ได้ทำให้ลิงแรงขึ้นมันทำให้ damage แรงขึ้นก็จริงครับ กับการขาย Slick Sting ไปออกเป็นโอมิอาร์มหรือว่าไปออกเป็นดาบแดงอีกเล่ม แต่ว่าสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย คืออัตราการคินะครับ ถ้าตีแล้วอัตราคิน้อยไม่ติดคิเนี่ย มันก็จะเบากว่าเดิมอีก เพราะงั้นผมมองว่าใช้ดาบคิ Slick Sting หรือว่าดาบคิIfrit Call ก็ดีแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ดาบคีสัก2ชิ้นละกันกับการเล่นลิงนะครับ จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเฉิดฉายได้มากที่สุดนะครับ หายตัวไปพยายามกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พยายามค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่น ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเล่น ค่อยๆเดิน ค่อยๆเล่น ค่อยๆเดิน ค่อยกระโดดไปนะครับ <coughs> เวลาจะเข้าไฟท์อะหายตัว หายตัวแล้ว skill 1ครับ หายตัวแล้ว skill 1แล้วกระโดดปุ๊บเข้าไป หายตัวแล้ว skill 1แล้วกระโดดปุ๊บเข้าไป รอนะ มันต้องรอจังหวะนะครับ เวลาเล่นลิงพยายามหาจังหวะนะครับ หาจังหวะที่เราเข้าได้แบบเนี้ย หาจังหวะปุ๊บ อ่ะ เห็นละ มันแหลมละ มันแหลมละ รอนะ รอมันแหลมครับ แล้วหายตัว หายตัวแล้วยัด skill 1เข้าไปครับ skill 1 skill 2ปุ๊บตบปั๊บ เรียบ จบนะครับ จบในที่เดียว ตบครบจบในที่เดียว แค่นี้เองนะครับ การเล่นลิง พยายามแบบหายตัวแล้วกระโดดเข้าไป หายตัวแล้วกระโดด skill 2เข้าไป มันจะไม่เผยตัวเว้ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยทำนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับการหายตัว skill 1กระโดด skill 2ตามไปตบหน้ามันเนี่ยนะครับ เห็นไหมพอเราเก็บได้1ตัวปุ๊บ เก็บตัวบางได้1ตัวปุ๊บ เกมก็จบแล้วครับ เราก็แบบชนะละ แค่นี้ก็ชนะละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็หวังว่าหมอจะให้ผมใช้เสียงแบบ 100% ได้สักทีนะ ผมจะได้แบบแหกปากสอนคนดูนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ